สวัสดีค่ะ พบกับจรัสสุดา channel เช่นเคยนะคะ วันนี้จรัสก็จะพามารู้จักบอนสีราชินีไม้ใบอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งต้นนี้มีชื่อว่าฮกหลงนะคะ ตัวฮกหลงนี้เป็น บอนบ้านๆที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ค่อนข้างทนนะคะ ซึ่งลักษณะสีสันของเขาก็จะสวยงามมากนะคะ เป็นบอนที่น่าสะสมอีกชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือปลูกง่ายเลยนะคะ เมื่อประมาณ 6-7 เดือนที่แล้วนะคะจรัสก็ไปเดินตลาดต้นไม้นะคะฮกหลงเนี่ย ซื้อมาได้ในราคาหลักสิบนะคะ ตอนนี้ก็กระโดดไปที่ มีประมาณ 2 ใบหรือ 3 ใบนี้ก็ประมาณ 150-250 แล้วนะคะ ราคาพุ่งสูงขึ้นมากเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักลักษณะ เด่นของฮกหลงนะคะ ตัวฮกหลงนะคะ ลักษณะก็จะมี ตัวใบคล้ายๆใบโพนะคะ ปลายใบก็จะเป็นเรียวแหลมนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย แล้วก็ตัวกระดูกกลางใบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนตัวเส้นใบนี้ก็จะเป็นเส้นสีเขียวขอบขาวนะคะ พื้นใบนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ตัวขอบใบจะเป็นสีเขียว ยิ่งถ้าเกิดว่าเขากัดสีเยอะๆเนี่ยใบก็จะเป็นสีชมพู ยิ่งออกชมพูเยอะขึ้นนะคะ อย่างใบนี้นะคะก็จะออกชมพูนะคะ แล้วก็จะมีลวดลายที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ อันนี้นะคะ ซึ่งมันก็เป็นเสน่ห์ของฮกหลงนะคะ ที่ลักษณะใบเป็นแบบนี้นี่สวยมากเลย แล้วก็สำหรับตัวก้านใบนะคะ ก็จะเป็นสี น้ำตาล แล้วก็จะมีออกเขียวนะคะ บางก้านก็จะเป็นออกลายเขียวนะคะ ซึ่งตัวฮกหลงนี้ลักษณะของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆตัวนารายเรืองภพนะคะ เป็นคู่แฝดกันเลยนะคะ อาจจะแยกแทบไม่ออกนะคะ แต่ว่าของที่สวนจรัสสุดาไม่มีนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ เดี๋ยวถ้าได้มายังไงเดี๋ยวคลิปถัดไปจะทำคลิปรีวิวเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างนารายเรืองภพกับฮกหลงให้ดูนะคะ ส่วน อีกอันนึงที่ระหว่างฮกหลงกับนารายเรืองภพที่ต่างกันคือตัวก้านใบนั่นแหละค่ะ เพราะว่าตัวนารายเรืองภพตัวก้านใบจะไม่ออกเขียวนะคะ แล้วจรัสก็ได้เทคนิคดีๆในการเรียนรู้ที่จะทำยังไงให้ตัวฮกหลงนี้กัดสีใบแล้วก็สวยนะคะ พวกนี้นี่ก็คือได้มา ในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ เป็นรุ่นรุ่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ จรัสได้ คุยกับพี่ๆในกลุ่มที่เขาปลูกบอนสีนะคะ เขาบอกว่าให้เอามะนาวมาบีบใส่กระถางนะคะ เพื่อจะช่วยให้บอนกัดสีได้สวยมากขึ้นนะคะ ก็จรัสก็เลยได้ลองทำดูแต่ว่า10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นก็ไม่เท่าลงมือทำถูกไหมคะจรัสก็เลยได้ลองตัวเองนะคะ ทุกกระถางจรัสจะบีบมะนาวใส่อาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะ แต่จะมีกระถางนี้นะคะที่ไม่ได้บีบมะนาวใส่ เห็นไหมคะว่า ลักษณะของการกัดสีของเขาจะ ไม่ได้ออกชมพูเหมือนกระถางอื่นๆนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วต้นเขายังเล็กอยู่เขาก็เลยยังเขียว อยู่ใช่หรือไม่ ดูนะคะ ต้นนี้กระถางนี้นะคะที่ จรัสบีบมะนาวลงไปนะคะ ตั้งแต่หลอดใบอันใหม่ที่ออกมานะคะ ก็กัดสีแล้วนะคะ ดูนะคะ ข้างในก็จะมีเป็นจุดๆชมพูแล้วก็เป็นสีขาวนะคะ ก็คือ ได้ผลนะคะ แต่ว่าจรัสจะไม่ได้ทิ้งเปลือกมะนาวไว้ที่กระถางต้นไม้นะคะ เพราะว่า จรัสมองแล้วว่ามันมีความชื้นและตัวเปลือกมะนาวมันเหมือนขึ้นรานะคะ เป็นดำๆก็เลยเอาทิ้งดีกว่า ก็เลยไม่ได้เอาไว้ในกระถางนะคะ ซึ่งตัวฮกหลงถามว่าเป็นบอนกัดสีไหมก็ใช่นะคะ ต้นเล็กๆเขาก็จะมีใบเขียวนะคะ ข้างในลิบๆอันนี้คือต้นที่งอกออกมาใหม่นะคะ ก็ใบก็จะเป็นสีเขียวเขายังไม่ได้กัดสีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจรัสสุดา channel ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจจรัสสุดา channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ